สุดท้ายก็ตายจริงๆครับ ประมาทไป เซ็งตัวเองว่ะ เสียสักเขาดีๆเลย แขนมาก เสียของว่ะ เฮ้ย เฮ้ย แปะเมืองใหม่ดีกว่านะ จบๆกันไป จะได้ไม่ ลกหูลกตาตรงนี้นะ ทั่วไม่หว่า ก็ทั่วแหละ แต่ไม่ได้หมา ได้กวาง ไปลึกอีก ไปลึกอีกจะได้หมา ตรงนี้แล้วกันครับ ก็ ทำถนนไป เห็นอะไรแวบๆ <laughs> มาอีกแล้วเซ็งว่ะ อะไรครับ บวกฟู้ด ถ้าทำงานด้วยก็จะบวกคอนไป แต่ไม่ได้ทำ ซีพอร์ต อยู่ไหน อ๋อ ต้องสร้างด้วย ต้องมี ซีพอร์ต ต้องมีอะไรทำด้วย Research Lab University Public School Arsenal อ่ะ ฟักปะ Public School Research Lab โอ้ ไฮโดรแล้ว โอ้ เดี๋ยวจะโดนไล่ทุบสิปะเนี่ย มิวเซียม กังด้า Stadium ก่อนครับ กี่ turn เสร็จ turn หน้าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วหนึ่งอัน เก็บ firewall Hospital ย่างอีก จะเซ็งตรงต้องไปนั่งซ่อมนี่แหละ แลนด์มาร์กนี่ทำอะไรต่อ เก็บไว้แล้วกันครับ โบเคาเจอร์ เท่าไหร่เอง3เองเหรอวะตรงนี้ โอ้ random เหรอวะ น่าเสียดาย นี่โบต้อง7นะ ถึงว่าตรงนี้เขาไม่ต้องสร้าง ประมาณว่ามีท่าเรือแล้วไง ก็เลยไม่ต้องสร้างแล้ว ถือว่าเชื่อมถนนเรียบร้อย Try is all of you โอ้แต่ 40 นาทียังไม่ได้ตีครับ มันจะสงบศึกอะไรขนาดนั้น City State เดินครับ รอสักพักก็ turn Barbarian แม่งมาไล่ทุบอีกแหละ โคตรน่าเบื่อเลย เราก็มีตัวนี่วะ AS Cockpit ที่ราบมองเห็นที่ราบ ลืม ทิ้งไว้นานเกิน แต่ซ่อมเลย ชนแม่งเลย ซ่อนในป่า แก้ดีกว่าวะ อยากให้มันอยู่ฝั่งนี้ครับ ไม่งั้นมันเข้าถนนยาก ต้องสร้างอีกกี่อันวะ World Leader ก็ไม่มีทางเปลี่ยนอยู่แล้ว ยังไงก็เป็นผม SS Cockpit เสร็จไปแล้วหนึ่ง ตัวดีๆไปไหนดี นี่ไง Modern Armor ป่ะ รถถังยุคใหม่ Steel Hospital เสร็จแล้ว โอเคครับ รถถังรุ่นเก่า สร้างต่อไป University Library พอได้ละมั้ง อะไรวะ อยากได้เยอะจังเลยโซเฟีย อยู่กันไกลเกินครับ ช่วยอะไรไม่ได้ ที่จริงเทรดทางน้ำก็ได้นี่หว่า6 เทิร์น เคยลองเล่นอินเดีย มันจะมี step ของเขา คือยิ่งออกเมืองน้อยอ่ะ คือประชากรจะ ประชากร1คนจะได้ใช้หน้ายิ้ม1หน้ายิ้ม แต่ถ้าเป็นอินเดีย1หน้ายิ้มมันได้ประชากร2คนเลย แต่ถ้าออกเมืองใหม่ก็จะเสียไป2เท่าเหมือนกัน บอกไปงั้นแหละ คือไม่เข้ากับทางเราไง เราแบบยิ่งออกเมืองเยอะยิ่งชอบ ก็มาจังเลยวะ ได้คริตัสจากไหนวะ มาไงวะ มันจะสุ่มของไปเรื่อยๆนะครับ เราควรจะมีของหลายๆอย่าง We Love King Day นี่ทำให้ ประชากรเพิ่มขึ้นเร็ว จะออกคนใหม่ไปถึงไหม เอาใกล้บ้านครับ เราไม่อยากมีปัญหา เกิดมันเกลียดเราขึ้นมานี่ยาวเลย พอละมั้ง ผสมผสมกันไปครับ ฟู้ดบ้างอะไรบ้าง ดูก่อนมีอะไรสร้างอีก เนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะทั่วแล้ว 3ช่องครบ อันนี้แก้ดีกว่า สู้ไม่ได้ เอาตรงไหนก่อนดี นี้ก็แล้วกันครับ Police Station โอเค ได้สักที แม่งเอ้ยเสียเวลาโคตร เนี่ยผมได้ส้มมาจากไหนก็ไม่รู้ City State เหรอ ยังไม่ทันได้ยึดซะหน่อย หรือ City State ไหนมันได้ ลืมไปไม่ได้ประกาศจากกับไอ้ตัวนั้น ตกใจ ดูก่อนครับ Resource List ผมได้คิดทิสมาจากไหน ไม่เห็นมีบอกเลย อยู่ดีๆก็ได้มา อย่าข้ามฝั่งดิ โอเคครับ แทงไป20 turn airport ไป ฟอกเสร็จแล้ว ไม่ต้องถึงขั้น military base มั้ง ไม่น่ามีใครมาลุมยิงหรอก airport มีแล้วใช่ปะ caravan garden ปะ Research Lab Stock Exchange อีกครั้งได้ castle เสร็จแล้ว circus ไป เอาลุย รถถังก่อนดิ โอ้มันดักเลยว่ะ เหมือนรู้ Yeah นี่มันเพิ่งจะขยายดินแดนเลยเนี่ย โอ้ขึ้นไม่ได้ว่ะ1 2 3 4แย่แล้ว ติด อย่างน้อยหนึ่งได้จ่อครับ ต่อด้วย นี่ก็จ่อได้ไป 19ยิงได้เลย19ยิงได้เลย19เหนียวเหนียว ยังยิงไม่ได้ โอ้ย ดีเฟนส์เยอะมาก ตั้งรับไปก่อน เข้าไม่ได้ รถถัง โอเคครับ เติมเกมครับ1 2 3 4 5ดักยิงสวนเลยครับ ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้ อยู่ตรงนี้ดิ เพื่อจะได้ยิงกับเขาบ้าง รถถังดักไปครับ แม่งเข้าไม่ได้เลยที่เต็ม ด้านเอียด ประชิดไปสักหน่อย ด้านนี้อะ เข้าไม่ได้ อ้อมไปครับ สำรวจดินแดนครับ โอ้โห ยังทหารม้ากันอยู่เลยว่ะ โคตรน่าสงสาร ถอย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  ลุย อ่ะ ตัดคลิปเลยแล้วกันครับ สวัสดีครับ